โฆษกนะคะจีซูมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้ค่ะมาตรงเวลาเป๊ะนะคะขึ้นเดือนใหม่ค่ะเธอก็มาทักทายบลิ้งทันทีนะคะแน่นอนค่ะว่าหายใจเข้าออกนะโฆษกคนนี้ค่ะก็ยังมีแต่น้องลิซ่าลิซ่าตลอดเลยนะคะบลิ้งค่ะก็ไม่พลาดค่ะที่จะเข้าไปถามอาการของน้องลิซ่ากันเลยทีเดียวนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะเห็นเงียบหายไปเลยนะคะนับตั้งแต่ YG ออกมาแถลงข่าวค่ะว่าเธอนั้นไม่สบายเนาะติดโควิดค่ะหายไปเนี่ย7วันแล้วนะคะโดยบลิ้งค่ะก็ถามว่าลิซ่าโอเคไหมคะพี่ซูค่ะก็บอกว่าลิซ่าค่ะสุขภาพแข็งแรงมากนะคะไม่ต้องกังวลนะคะบลิงก็ยังถามต่ออีกด้วยนะคะว่าพี่ซูแล้วก็ member คนอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฉันคิดถึงblackpink ทุกๆคนมากๆเลยนะคะพี่ซูค่ะก็ตอบว่าพวกเรานั้นแข็งแรงดีค่ะพวกเราโอเคนะคะไม่ต้องกังวลไปค่ะและนอกจากนั้นนะคะเธอก็มีข้อความค่ะเขียนทักทายบลิงนะคะเป็นปกติค่ะที่ทำเป็นประจำนะคะทุกๆต้นเดือนค่ะเนื้อหาใจความนะคะยังมีความขี้เล่นอยู่ในนั้นด้วยนะคะโดยเธอก็ขึ้นต้นว่าอันยองนะคะบลิงสวัสดีค่ะบลิงซูงี้มาแล้วนะคะวันนี้ค่ะเป็นวันเริ่มต้นของเดือนธันวานะฉันเนี่ยชอบนะคะวันนี้มากๆเลยค่ะเป็นวันที่โปรดปรานค่ะจึงอยากจะใช้วันนี้เนี่ยร่วมกันกับบลิงนะคะอีแต่ว่ามันไม่ค่อยหนาวเลยนะเหมือนกับที่ฉันคิดเอาไว้นะคะฉันหวังว่าเนี่ยมันจะหนาวขึ้นไวๆนะคะแล้วก็มีหิมะตกขึ้นมาเร็วๆนะ แม้ว่ามันจะยากลำบากสักหน่อยนะตอนที่ต้องออกไปข้างนอกก็ตามค่ะทุกๆคนนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าเป็นหวัดกันนะคะคิดถึงทุกๆคนนะคะบลิงและก็นะคะมีขึ้นรูปนี้นะคะเอามาให้ด้วยค่ะเรียกว่ามาทำตามสัญญานะคะเพราะว่าเธอบอกว่าเธอจะมาโพสต์รูปที่เธอมัดแกะแบบนี้นะคะเอามาให้กับเราดูค่ะก็พี่สุค่ะก็ทำตามสัญญาเลยนะคะรูปนี้ก็น่ารักมากๆค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะเห็นพี่ซูนะคะเธอมาทักทายบลิงใน Weverse ด้วยนะคะก็วันนี้ค่ะต้นเดือนค่ะเธอก็มาตามปกติของเธอเนาะก็น่ารักดีค่ะแล้วก็มีการมาอัปเดตข่าวสารนะเกี่ยวกับน้องลิซ่าด้วยนะคะว่าเธอนั้นสุขภาพแข็งแรงดีค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า